สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสริมเนื้อหาจากเรื่องเมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจตอนที่ 2 เนื่องจากตอนนี้ใน Anime ตัดเนื้อหาไปเยอะพอสมควร เลยจะเน้นพูดเฉพาะเนื้อหาส่วนที่ตัด หากใครยังไม่ได้ดูตัว Anime ตอนที่ 2 แนะนำให้ดูส่วน Anime มาก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย หลังจากที่ไซโตะและอากาเนะแต่งงานกัน ทั้งสองตกลงกันว่าจะไม่ให้ใครในโรงเรียนรู้เรื่องนี้เด็ดขาด รวมถึงห้ามพูดเรื่องแต่งงานในโรงเรียน ระหว่างที่ไซโตะพูดติดตลกว่า เธอนั่นแหละต้องระวังหน่อย ยิ่งทำตัวบ้าบอแบบนี้ อากาเนะตอบกลับ ฉันไม่ได้บ้านะ นายนั่นแหละที่บ้า แล้วทั้งคู่ก็เปลี่ยนหัวข้อพูดคุย พวกเขาคุยกันเรื่อง การแบ่งเวลาออกจากบ้านคนละเวลากัน การนอนบ้านเดียวกัน และเรื่องที่อากาเนะซุ่มซ่ามจนเกือบตกบันไดหลายครั้ง ระหว่างที่คุยเพลิน อากาเนะนึกขึ้นมาได้ว่าเธอเผลอพูดเรื่องที่เขาอยู่ด้วยกันกลางโรงเรียน จึงรีบเงียบและทำตัวให้ดูปกติ และทั้งคู่ก็แยกกันเดินเข้าห้องเรียนคนละเวลากัน เมื่ออากาเนะเจอฮิมาริในห้องเรียน ฮิมาริถามขึ้นมาว่า เมื่อกี้พวกเธอคุยอะไรกันกับไซโตะหรอ อากาเนะรีบตอบว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอกเพื่อกลบเกลื่อน ในขณะเดียวกันชิเซผู้เป็นน้องสาวของไซโตะได้เข้าใกล้และพูดขึ้นลอยๆหลังจากดมกลิ่นเสื้อของเขา พี่จ๋าแต่งงานแล้วสินะ ไซโตะตกใจจนรีบเอามือปิดปากชิเซและลากเธอออกไปที่ระเบียงอย่างลนลาน ชิเซบอกลักพาตัวโลลิแบบนี้ พี่จ๋าเป็นภัยสังคม เธอรู้ดีสินะว่าตัวเองเป็นโลลิ ไซโตะพยายามเกลี้ยกล่อมให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ชิเซหัวเราะเบาๆและตอบกลับด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่าก็ได้ แต่ฉันขอเรียกค่าปิดปาก ไซโตะใจเต้นแรงเพราะกลัวว่าเธออาจจะเรียกร้องสินทรัพย์ครึ่งหนึ่งของโฮโจกรุ๊ปหรืออะไรมากกว่านั้น แต่แล้วเธอก็เหมือนจะคิดไม่ออกแล้วบอกว่าชีวิตของพี่จ๋าอยู่ในกำมือของชิเซแล้วนะ เมื่อถึงคาบเรียนวอลเลย์บอล ไซโตะนั่งดูทีมอื่นแข่งอย่างสบายใจ จนสายตาไปเห็นชิเซยืนนิ่งอยู่กลางสนาม แม้ลูกบอลจะพุ่งเข้าหาเธอ แต่เธอกลับเหม่อลอย ไม่ขยับตัวหลบหรือรับบอลเลยทำให้ลูกบอลพุ่งชนเธอซ้ำๆราวกับว่าเธอเป็นหลุมดำดูดลูกบอลเข้าไป เมื่อเธอโดนกระแทก เธอแค่ปลิวตามแรงกระแทก แต่ไม่ส่งเสียงร้องอะไร ฝ่ายตรงข้ามเริ่มกังวล และเข้ามาถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ชิเซตอบเรียบๆว่าไม่เป็นไร แค่นี้ไม่ตายง่ายๆหรอก ระหว่างที่ไซโตะกำลังดูอยู่นั้น อากาเนะก็เดินเข้ามาถามว่านายไปคุยอะไรกับชิเซ นายบอกเรื่องแต่งงานกับเธอแล้วใช่ไหม ไซโตะรีบตอบกลับว่าเปล่า ฉันไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้น การแข่งขันดำเนินไปจนชิเซโดนบอลกระแทกมากเกินไป และต้องถูกพาตัวไปห้องพยาบาลก่อนจบเกม เธอหันมาชูนิ้วโป้งให้ไซโตะพร้อมพูดเสียงเบาๆว่าพี่จ๋าฝากที่เหลือด้วย จากนั้นถึงคราวของทีมไซโตะและอากาเนะลงแข่ง แม้ทั้งคู่จะอยู่ทีมเดียวกัน แต่อากาเนะดูเหมือนจะตั้งใจทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะไซโตะ เมื่อบอลพุ่งมาทางไซโตะ อากาเนะก็รีบพุ่งเข้าไปแย่งบอลทำให้ทั้งสองชนกันอย่างจังและล้มลงไป ทั้งคู่เถียงกันทันที นั่นมันบอลของฉันนะ อากาเนะกล่าว ไม่ใช่ นั่นมันบอลของฉันต่างหากไซโตะโต้กลับ ฮิมาริที่ยืนดูอยู่เข้ามาพูดว่านั่นไม่ใช่บอลของทั้งคู่นะ แต่มันเป็นบอลของโรงเรียนต่างหาก ทั้งสองรีบลุกขึ้นมาจัดท่าทางใหม่ แต่ก็ยังคงแย่งบอลกันอีกครั้งในรอบต่อมา ครั้งนี้ไซโตะพลาดเข่ากระแทกคางของอากาเนะอย่างแรง จนเธอล้มลงไปนอนหงาย แล้วไซโตะก็ค่อมอยู่บนตัวเธอ เสื้อพละของอากาเนะเลิกขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นเอวของเธอ ไซโตะที่เป็นห่วงคางของเธอจึงเอามือจับคางเพื่อดูอาการ แต่อากาเนะหน้าแดงแล้วตะโกนออกมาว่าทำเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะแน่นะ ต่อให้เป็นสาก่อนที่เธอจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ ไซโตะรีบยื่นมือปิดปากเธอ อากาเนะผลักตัวเขาออกแรงๆแล้วต่อว่านายมันโรคจิต เพื่อนๆที่อยู่รอบๆสนามเริ่มซุบซิบกันทันทีว่าเอาอีกแล้วคู่นี้อีกแล้วเหรอ ไซโตะหันไปถามอย่างงงๆว่าเอาอีกแล้วหมายความว่ายังไง ฮิมาริที่ยืนดูอยู่ก็หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่านายไม่รู้จริงๆหรอ ไซโตะกับอากาเนะน่ะกลายเป็นคู่ดังในโรงเรียนไปแล้ว ทุกคนเรียกว่ารายการคู่ตลกสามีภรรยาน่ะ ไซโตะอ้าปากค้างอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ส่วนอากาเนะก็ได้แต่หน้าแดงด้วยความอับอาย ตัดมาที่บ้านของทั้งคู่ อากาเนะเปิดตู้เย็น แต่ต้องชะงักเมื่อพบว่าในตู้เย็นมีแค่น้ำผลไม้ เธอหันไปถามไซโตะด้วยความสงสัย นี่นายกินอะไรบ้างเนี่ย ไซโตะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับน้ำผลไม้ที่ผสมโปรตีนผง อากาเนะอ้าปากค้างด้วยความตกใจ นายใช้ชีวิตแบบนี้ได้ยังไง ตั้งแต่วันนี้ฉันจะทำอาหารให้เอง อากาเนะที่มั่นใจในฝีมือการทำอาหารของตัวเองเริ่มลงมือทันที เพราะที่ผ่านมาเธอคอยทำอาหารสุขภาพให้น้องสาวมาตลอด เธอใช้ตะเกียบม้วนไข่อย่างคล่องแคล่ว แม้จะเคยทำพลาดจนกลายเป็นไข่คนในสมัยประถม แต่ตอนนี้เธอเชี่ยวชาญมากแล้ว เมนูที่เธอตัดสินใจทำคือ สลัดหมูชาบู ซึ่งเป็นเมนูที่ถนัดที่สุด และยังเป็นเมนูโปรดของน้องสาวด้วย อากาเนะตั้งใจทำสุดฝีมือจัดจานอย่างสวยงาม และในที่สุดอาหารก็ถูกเสิร์ฟตรงหน้าของไซโตะ ไซโตะตักอาหารเข้าปากอย่างเงียบๆ ก่อนพูดขึ้นมาสั้นๆ ธรรมดา อากาเนะหยุดนิ่งให้กับคำตอบนั้น ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะไม่เข้าใจว่าธรรมดานั้นคือคำชม ในมุมมองของไซโตะคำว่าธรรมดาเป็นคำชมที่ดีที่สุด เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีความต่างสุดขั้ว ปู่ของเขามักจะสนับสนุนเขามากจนเกินไป พ่อแม่กลับละเลยและไม่ค่อยใส่ใจ เวลาที่พ่อแม่ซื้อของกินให้ก็มีแค่บะหมี่ถ้วย ส่วนเวลาที่ปู่ชวนไปกินข้าวก็มักจะมีแต่อาหารหรูๆ เขาไม่เคยได้สัมผัสอาหารที่มีความธรรมดาและความอบอุ่นเหมือนที่ครอบครัวทั่วไปมักกิน คำว่าธรรมดาสำหรับไซโตะจึงเป็นสัญลักษณ์ของความเรียบง่าย และความอบอุ่นของครอบครัวที่เขาไม่เคยได้สัมผัสจากครอบครัวของตัวเอง อากาเนะที่ไม่เข้าใจความหมายจึงเริ่มไม่พอใจ และพยายามไม่ให้ไซโตะกินอาหารของเธอต่อ แต่สุดท้ายไซโตะก็กินอาหารของเธอจนหมด เช้าวันถัดมาอากาเนะเข้ามาปลุกไซโตะ แต่เขากลับคิดว่าเป็นชิเซ จึงดึงเธอมานอนด้วย จนอากาเนะอัดเขาจนตกเตียง และถามว่าบ้านนี้ถ้ามาปลุกจะโดนฉุดขึ้นเตียงทุกคนเลยหรือไง ไซโตะรีบแก้ตัวว่าคิดว่าเป็นชิเซ แต่อากาเนะกลับถามถึงความสัมพันธ์ของเขากับชิเซ โดยที่ไซโตะรีบปฏิเสธและบอกให้อากาเนะ วางอาวุธที่ถืออยู่ลงก่อน อากาเนะตอบกลับว่านี่ไม่ใช่อาวุธ แต่เธอกำลังทำอาหารอยู่ต่างหาก ไซโตะท้วงว่าทั้งที่เมื่อวานห้ามกินแท้ๆ อากาเนะบอกว่าไม่ได้ทำให้เขาสักหน่อย แต่ก็นะ ทำเยอะเกินไปหน่อยละมั้ง ถ้านายอยากกินก็ยกที่เหลือให้ก็ได้นะ แต่ไซโตะก็ปฏิเสธไม่เอาหรอกของเหลือ อากาเนะก็นึกขึ้นได้ว่าที่เขาเข้ามาปลุกเพราะจะมาตำหนิเรื่องไม่ล้างจาน และเรื่องความสะอาดอื่นๆ ไซโตะที่เริ่มรำคาญ จึงบอกว่าอย่าก้าวก่ายกันเกินความจำเป็น และรีบเตรียมตัวไปโรงเรียน หลังจากกลับจากโรงเรียนไซโตะที่เครียดจึงมานั่งเล่นเกมในห้องนั่งเล่น แต่อากาเนะก็เข้ามาบ่นเรื่องเสียงดังจนทำให้เธออ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันจนกระทั่งมีเสียงกริ่งดังขึ้น ซึ่งก็คือคนส่งของที่ส่งของทั้งหมดจากบ้านเดิมของไซโตะ หลังจากนำของทั้งหมดมาไว้ในห้องแล้ว ไซโตะจึงอยากจะไปแช่น้ำร้อนสบายๆ ขณะที่เดินไปเขาก็นึกขึ้นได้ว่าต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย เพราะตอนที่อยู่บ้านเดิมเขามักจะเดินเปลือยระหว่างห้องน้ำกับห้องตัวเองเป็นประจำ ถ้าอากาเนะมาเห็นคงโดนบ่นอีกแน่ และตัดมาที่ฉากในห้องน้ำ ก็ดำเนินเนื้อเรื่องตามใน Anime เลย แต่มีการเสริมตอนที่ล้มทับกัน น้องชายของไซโตะก็แข็งตัวขึ้นมา ไซโตะจึงได้แต่บ่นว่ามันเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติ วันถัดมาไซโตะรู้สึกเหนื่อยเป็นอย่างมาก เพราะแต่ละวันเขาต้องมาทะเลาะกับอากาเนะอย่างกับอยู่ในสนามรบ เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับโล่งใจที่อากาเนะไม่อยู่ แต่ไม่นานนักก็พบว่าเธอกำลังทำอาหารอยู่ ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันแค่ไหน แต่อากาเนะก็ยังคงทำอาหารให้ไซโตะ ไซโตะทักทายแต่อากาเนะสะบัดหน้าหนี ระหว่างนั่งกินอาหารด้วยกันก็รู้สึกอึดอัดจนอยากหนีออกจากที่นี่เป็นบ้า หลังจากออกจากบ้านอากาเนะก็ไปที่โรงเรียนและได้เจอกับฮิมาริ ซึ่งดูเหมือนว่าจะรู้ว่าเธอมีเรื่องในใจ ฮิมาริถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า อากาเนะจึงถามหาเคล็ดลับที่จะทำให้สนิทกับคนที่ไม่ชอบขี้หน้า ฮิมาริคิดสักพักแล้วก็ตอบว่าลองกอดดูไหม อากาเนะส่ายหัว งั้นไปค้างคืนด้วยกันล่ะ อากาเนะปฏิเสธ กินข้าวด้วยกันไหม อากาเนะบอกกินไม่ลงกันพอดี แล้วฮิมาริก็พูดแบบเล่นๆ งั้นลองแก้ผ้าร่วมกันไหม หรือไปแช่ออนเซ็นอะไรก็ว่าไป อากาเนะตะโกนร้องออกมา เมื่อเห็นว่าคำแนะนำของฮิมาริ ทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์ในห้องอาบน้ำเมื่อไม่นานมานี้ ฮิมาริยิ้มแล้วบอกว่าถ้าไม่ได้ งั้นลองพูดคุยกันดูไหม แต่ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายและอดทนตอนที่เขาพูดนะ ช่วงพักกลางวัน ไซโตะนั่งกินนมรสกาแฟอยู่บนม้านั่งข้างๆชิเซ ซึ่งสังเกตเห็นว่าไซโตะดูเหมือนจะไม่ได้พักผ่อนและไม่ค่อยอยากอาหาร จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ไซโตะก็บอกว่าที่บ้านใหม่เราทะเลาะกันแทบทุกวัน ชิเซจึงให้คำแนะนำว่าถ้าอยากจะผูกมิตรต้องปรานีประนอมทำความเข้าใจกันให้ดี จากนั้นชิเซก็พูดขึ้นมาว่าเอาอย่างนี้ไหม ถ้าอยากฝึกผูกมิตรกับอากาเนะลองอุ้มชิเซในท่าเจ้าหญิงดู ไซโตะอึ้งก่อนที่จะยอมทำตาม เมื่อเขาอุ้มชิเซขึ้นมาแล้ว ชิเซก็พูดมาว่า ถ้าจะทำให้สำเร็จต้องบอกว่ารักนะข้างหูด้วยนะ ไซโตะหัวเราะเบาๆก่อนที่จะพูดว่าไม่พูดหรอก แต่ชิเซยืนยันว่าถ้าไม่พูดก็ไม่เชี่ยวชาญในการอุ้มท่าเจ้าหญิงหรอกนะ ไซโตะยอมกระซิบคำว่ารักนะ และสังเกตเห็นว่าชิเซเริ่มเขิน เขาจึงพูดว่าชิเซเองก็เขินเป็นเหมือนกันสินะ แล้วชิเซก็ให้พูดต่อว่า ฉันอยากทำให้เธอกลายเป็นของฉัน และคำต่อไป คืนนี้ไม่ปล่อยให้นอนหรอก ไซโตะก็ตามน้ำพูดไป ชิเซส่งเสียงหวีดหวาย พี่จ๋าลามก ไซโตะเริ่มรู้สึกว่าแก้มของตนร้อนเผา ชิเซยกนิ้วทาบริมฝีปาก แล้วทำท่ายั่วยวนก่อนจะเอ่ยว่า ต่อไปก็ที่ปากของชิเซ แล้วจู่ๆก็มีเสียงใครบางคนตะโกนดังขึ้น ฮิมาริเห็นแล้วถามว่า พวกเธอมีความสัมพันธ์แบบนั้นกันหรอ ไซโตะพยายามปฏิเสธ ฮิมาริไม่ค่อยเข้าใจ แต่เธอบอกว่าเดี๋ยวต้องไปปรึกษากับอากาเนะก่อนละ หลังจากไซโตะกลับบ้านมาก็เจออากาเนะ และทั้งคู่ก็เริ่มปรึกษาพูดคุยเรื่องการอยู่ด้วยกัน ซึ่งเนื้อหาข้อตกลงก็เป็นไปตาม Anime เลย ณ ย่านการค้าแถวโรงเรียน ไซโตะกับชิเซกำลังเดินไปพร้อมกัน ไซโตะตัดสินใจที่จะไปซื้อเค้กกระชับมิตรให้อากาเนะ จึงถามชิเซว่ามีร้านที่สาวๆนิยมไปบ้างไหม ชิเซซึ่งไม่ค่อยเข้าใจเรื่องขนมหวานเลยตอบไปว่าไม่รู้ว่าจะแนะนำไปที่ไหน ระหว่างเดินไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ก็ได้กลิ่นหอมจากร้านเค้กเล็กๆ ไซโตะจึงตั้งใจจะซื้อกลับบ้าน แต่ชิเซบอกว่าอยากจะเข้าไปนั่งกินที่ร้าน ไซโตะมองดูจำนวนคนในร้านแล้ว รู้สึกว่าคงจะเสียเวลา แต่ชิเซก็อ้อนขอให้ซื้อเค้กทั้งก้อนให้เธอกิน สุดท้ายชิเซก็กินเค้กทั้งก้อนหมดพร้อมกับผลไม้เชื่อมอีก ไซโตะที่เห็นก็สงสัยและถามเธอว่า เธอเอาเค้กก้อนขนาดนั้นไปเก็บไว้ที่ไหนกันเนี่ย ท้องเธอมีอีกมิติหรือไง ชิเซยิ้มและตอบด้วยเสียงกระซิบว่า อยากลองตายเพราะถูกชิเซกินดูไหม ไซโตะเลยรีบตอบกลับว่าขอผ่านแล้วกัน และแล้วเขาก็กลับมาถึงบ้านพร้อมกับเอาเค้กให้อากาเนะ เธอดูร่าเริงผิดปกติ และทำให้ไซโตะรู้สึกว่ายายนี่พอไม่บ่นก็น่ารักดีเหมือนกัน ก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ